ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงฆ์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้ครบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตกาลนี้เทอญ สาธุ วันนี้ชมพระสีสีมั่งนะครับแฟนๆขอมา เพื่อนๆเรียกร้องโอ้พี่พรสงฆ์ ดูพระสีสีลงรักปิดทองมั่งเอาอะไรบ้างอย่างนี้นะได้ครับ เดี๋ยวพรสงฆ์จัดง่าย ไม่มีปัญหา ตามนี้เลยนะครับ ทำบุญใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมานะเรา ไม่มีอะไร ตักบาตรทำบาตรทำบุญเสร็จ เมื่อเช้าใส่ปัจจัยไง500 บาทเอ้ยไม่ใช่ขออภัย300 บาท เนื่องจากว่า พระมาบิณฑบาตไกลไม่มีค่ารถ ไม่มีค่ารถผมก็เลย เติมให้ องค์ละร้อยละร้อยละร้อย ใส่ไปนะ คิดอะไรมาก องค์ละ100 บาท ทำบุญใส่บาตรไป วันนี้พระลงรักปิดทองนะผสมกับพระสีเลยนะ เรียกว่าสีเขียวสีดำก็ต้องว่ากันไป อ้าวชมองแรกก่อนเลยนะ โอ้ ไม่รู้ใครพยายามไปติดต่อผมมาจังเลยนะผมบอกเบอร์โทรให้กันนะ 086 018 3726 นะครับ 086 086 086 018 3726 นะองค์แรกผ่านไป นะครับ พระสีสีนะวันนี้พระลงรักปิดทองนะ ดูกัน ใจก็ ปักมือทักทายกันมาได้ เพราะเรามีหลาย อย่างเนี้ยให้ชม หลายอัลบั้ม หลายนี่จัดโอ้เยอะจัด ก็ไปแล้วแต่ อัลบั้มไหนถูกใจก็ขายกันไปให้ชม <laughs> พอสมก็มีเท่านี้แหละครับ ลงรักปิดทองมั่งพระศรีมั่งนะอ้าวดู สวยขึ้นไปให้ชมนะพิมพ์ก็เนี่ยโอ้โหแต่ละองค์เนี่ย โอ้โหทองคำนี่ปรั่งเลยนะ ท่านกำลังเด็ดดูเอานะครับวันนี้ ชมกันหลายรูปแบบ ข้างหลังนี้ไม่มีทองเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับชมดู ตามสไตล์ของพรสงค์ นะ วันนี้ดูชมพระลงรักปิดทอง นี่ แดงมั่งดำมั่งนะ พระศรียังพระศรียัง เอาลงรักปิดทองก่อน <laughs> ครับ ขอเบอร์โทรกันนะผมบอกให้แล้วนะฮะ 086 018 3726 นะโทรมาทางไลน์ได้ยิ่งดี ถามราคาพระเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องทักมาทางไลน์นะครับเพื่อจะได้รู้ ว่าท่านชอบพระองค์ไหน เนี่ย ชอบองค์ไหนจะได้จัดให้ถูกนะไม่ได้รังเกียจรังงอนเลยจะได้บอกราคาได้ตรง องค์นั้นองค์นี้ราคาเท่านี้เท่านั้นนะจะได้รู้กันนะ จะได้มาช่วยเลี้ยงหมากันนะ ไม่ยากนะ ของพระตรงนี้มันอยู่ที่ พอใจกันนะครับ ลงรักปิดทองเอาวันนี้ ทองเนี่ยหลามทุกองค์ สวยๆนะครับอ้าวผ่านไป นี่มาองค์นี้เข้ามา สวยดีนะครับ รักน้ำเกลี้ยงทั้งรักธรรมดาเลยวันนี้นะสองรักเลย แต่พระสียังไม่ลงนะยังไม่โชว์ นะครับ นี่ของเราก็ต้องอย่างนี้ พรสงฆ์ก็ไม่ต้องห่วง เรียกว่ามาตรฐาน นะความสวยงามนะ แบบเรียกว่า สมัยนี้คงปิดไม่ได้หรอกแบบนี้นะอ้าวเดี๋ยวแถมดูพระเนื้อนี่สตาโลหะ เนี่ยทองเยี่ยนลำเลยนะสตาโลหะนี่แข็งปึ๊กเลยนะแฝงตรงเดียวสวยมากเลย ตาโลหะนะครับ อ้าวนี่วันนี้ให้ชมเสนอ ตาโลหะวันนี้สวย พิมพ์เกศทะลุซุ้ม ของดีก็ต้องให้ชมกันละ อ้าวผ่านไป เมื่อวานเป็นไงล่ะถูกหวยก็มั่งไหมล่ะลอตเตอรี่ออก แหม แต่ประคุณเอ้ย เราไอ้ซื้อ44ไว้2 4คู่ เลขรางวัลซื้อไว้4คู่ แม่ ของลำเลยนะองค์นี้นะสมคุณ ซื้อเลขรางวัลไว้4คู่144แล้วมันออก044แล้วเนาะ จะดูสิ เอาไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ดวงยังไม่ถูก ซื้อเท่านั้นแหละรัฐบาลไว้ซื้อไว้3คู่044ซื้อไว้3คู่ เอ๊ะเมื่อวานใครก็ทักว่าเฮ้ยพี่เขาดูพระ ที่พี่ไลฟ์ให้ดูยาวๆนะผมได้เดี๋ยว เป็นพระร่วง พิมพ์สุโขทัยนะ เดี๋ยวให้ดูนะสวยดีเหมือนกัน ให้ดูสมเด็จผ่านมาก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูตบท้าย นะครับ เราก็ซื้ออะไร44มันออกอะไร044นะ3ตัวนะ ไม่ เกือบไปจะประคุณเอ้ย <laughs> เกือบเฉยๆนะเอานี่รักน้ำเกลี้ยงนะทองบางๆทีมฐานแสบนะสวยมากหายดูอยู่ 0860183726 ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะบางที ไม่ได้ บอกเบอร์ไว้นะ ครับเนี่ย อยาก ถามองค์เท่าไหร่ต้องถามว่าองค์ไหนนะ เลือกองค์ด้วยอีกต่างหากนะพระพรสงฆ์นะ ไม่ได้ตีเหมาหมด หรือไม่ได้ตีราคารวมกันหมดถามว่าองค์ไหน ชอบองค์ไหนทักมา ได้ทุกองค์ แต่องค์เท่าไหร่ก็ต้องหลังไมค์คุยกันนะครับอ้าวอย่างองค์นี้องค์เท่าไหร่วัดระฆังเนี่ย องค์รักปิดทองเนี่ยองค์นี้เท่าไหร่ ครับ ก็คุยกันง่ายๆนะไม่ต้องไปอะไรมาก ไม่ต้องว่าความมากองค์นี้เท่าไหร่ปกโพนะ ครับ เกศบัวตูมขออภัยนะองค์นี้นะ เกศบัวตูมอีกองค์หนึ่งเนี่ยองค์นี้เท่าไหร่ ว่ากันไปเถอะ นะครับถูกใจก็ว่ากันไปนะ มันโอ้เป็นคนถูกใจไปเยอะแล้ว ว่ากันไปเยอะแล้วเนี่ย อ้าวนี่ อะไรเขาเรียกอะไรนะ เส้นด้ายองค์นี้เท่าไหร่ ครับ แล้วแต่นะ นี่ ผมดูอะไรไอ้โทรทัศน์ไอ้วิโทรทัศน์ก็ดู นางงามนะไงคนไทยไม่ได้จะงามจักรวาลเล่นนางงามอะไร มิตรอะไรสินะ ระดับโลกเหมือนกันนี่ไม่ธรรมดานะคนในดวงดีเนี่ยได้แล้วอะไร น้องปอน้องโอปออะไรเนี่ย เอ๊ะไม่น่าเชื่อนะไอ้ที่เก่งเก่งเก่งกันไปทำไมไม่ได้วันนี้เยอะคนนี้ ปอที่ทำบุญอะไรมาดูปุ๊บปั๊บได้เป็นเลย ได้รางวัลต้องหลายสิบล้าน เอาไม่ธรรมดานะ คนเราอยู่ที่บุญวาสนา แข่งวัวแข่งควายแข่งรถแข่งเรือแข่งลา แข่งอะไรแข่งได้หมดหมากรุกวิ่งแข่งกันแข่งฟุตบอลแต่แข่งบุญแข่งวาสนาที่แข่งไม่ได้ นะครับอันนี้ก็นะ อยู่ที่ เขาทำบุญมาดี เอาวันนี้ชมอีก สักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะให้ชมพระ นางพญาสัก5 องค์ ซุ้มกอสัก5 องค์ ชมไปเรื่อยๆนะ ถูกใจก็ทักมาเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ถูกใจดูเฉยๆก็ได้ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน อย่าไปยากอะไรสไตล์พรสงฆ์ นะครับได้ตังไปผมบอกให้เลยนะ ผมไม่เคยเรียรายใครไม่เคยไปขอตังใครเลี้ยงหมาอยู่300-400 ตัวหมาจรจัด เลี้ยงมาหลายสิบปีแล้วบอกให้เลย นะหลังๆมาผมบ้านผมขายเครื่องสังฆภัณฑ์ขายไม่ดีพอขายไม่ดีเนี่ยผมก็ คนไม่มีตังค์ซื้อของกันไม่ทำบุญกัน หมดตังค์ไปหลายสิบล้านแล้วตังค์ขายไม่ได้ผมก็เลยพระเนี่ยมาขึ้นถ่ายทำ พระมาให้เขาเช่าพระที่ผมก็ไปบูชามาจากวัด บอกให้เลยนะครับถูกใจก็องค์ไหนก็ทักทายมาไม่ได้ได้มาฟรีนะ เหลือจากนี้แล้วผมก็จะไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับ สร้างวัดบางหลวงหัวป่า วัดที่ชอบผมชอบวัดนี้เขากำลังสร้างใกล้ๆบ้านผม ทำบุญเขาสัก ทอดกฐินเนี่ยสัก20,000ต่อยอดสร้างสมเด็จโตหน้าตัก30หน้าตักกว้าง17 เมตรยาว25 เมตร สูง25 เมตรจากกว้าง17 เมตร เนี่ยได้ตังไปก็ไปร่วมเขา เก็บไปทีเล็กทีน้อยนะ ผมก็ทำบุญกับเขาเนี่ยผมไม่อะไร เอาเดี๋ยวให้ดูพระ สุโขทัยสักองค์สวยๆองค์นี้นะ โอ้โห องค์ใหญ่นะ ยาวประมาณ นี่โอ้โหเห็นไหม นี่ให้ดู นี่ งดงามมากเลยนะ สุโขทัยองค์นี้นะ นี่ เก็บไว้คู่บ้านคู่ นะ คู่บ้านคู่รถ นะ คู่บ้านจะบ้านช่องห้องหอไปไหน ติดรถติดอะไรไปนะจะประคุณองค์นี้นะ เก่าจริงๆอ้าวผ่านไป นางพญาสักองค์อ้าวลงสนามเลย เฮ้ เนี่ยมาชุดเดียวกันเนี่ยสุโขทัยเหมือนกันนะ พิโลกอ้าวนางพญา อีกสักองค์อ้าวเดี๋ยวดูดิ เรามีเยอะนางพญา5 องค์วันนี้ลง สนาม ผมให้แบ่งให้ทุกคนนะที่เช่านะที่ชอบนะ เก่านะสวยดี พระชุดผมเนี่ยไม่ต้องกลัว ใครมีระดับนี้ก็ ยอดเยี่ยมแหละนะพูดตรงนะ แต่ผมแบ่งปันให้ทุกคนนะบอกให้ก่อน เอานี่ฮะ ของเราก็ต้องมีแบ่ง ให้ทุกคนที่เคารพรัก มีนางพญาก็ต้องมีซุ้มกอดิ เขาจะมาด้วยกันไง สวยๆอ้าวนี่ซุ้มกอนี่เขาตรงเอานี่ธงเทวดา ครับ ดูหลังหน่อยดูหลังเขาบอกโอ้ยมีคนทักมาดูหลังเนี่ยโอ้โหหลังนี้ย่นเลยนะเหี่ยวนะฮะ เขาตรงสุดเทวดาอ้าวดู เขาตรงพิมพ์เล็กทักองค์อ้าวพิมพ์นิยม นะครับนี่เลยพรสงฆ์จัดให้ เอาซุ้มกอซุ้มกอว่าไง ได้สิ ดูซุ้มกอหน่อย จะหมดเวลาแล้วเลยเวลาเขา ซุ้มกอสักองค์อ้าว เนื้อแดงๆก่อนเลยพอแป๊บพึบขึ้นมาเลยโอ้โหองค์นี้ดำ สวยจังเลยนะ เนื้อแดงสักองค์ แดงธรรมชาติอ้าวนะครับ นะครับนี่มะขามเปียก ไม่ยากแล้วครับแบ่งกันได้ พวกเรา นะชอบใจ อันดับหนึ่งวัดระฆังโฆสิตาราม ราคาถึง50 ล้าน100 ล้านแล้วมั้ง อันดับสองพระซุ้มกอ ซุ้มกอเขาก็ไม่เบานะ ตอนนี้ระดับ50 ล้านแล้วองค์นึงเนี่ย นี่ใครซื้อพรสงฆ์พระสงฆ์มีเงินแล้วเนี่ยโอ้โหแต่องค์ละ50 ล้านเนี่ย มีเงินหลายร้อยล้าน เป็นพันล้านมั้ง ตบตูดด้วย สีแดงทั้งองค์อ้าวนี่ เอา ข่าวทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำประคนและจะไม่จนประใครให้ร่ำให้รวย ให้มั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมา ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ขอบคุณพี่คงทันขอบคุณพี่เสน่ห์ขอบคุณพี่สมนึก นะชอบใจพระอะไรก็ทักได้หมดเถอะพี่ครับเป็นเพื่อนกันนะเพราะเราช่วยเหลือกันนะพี่วุฒิมะนาว เห็นว่าชอบนางพญา ก็ทักมาที่ชอบองค์ไหนพวกฝูงกันทั้งนั้นไม่คิดอะไรมาก โชคดีร่ำรวยนะครับขอบคุณอาจารย์เชผู้ใหญ่ใจดีผู้สอนให้รับรู้การดูพระ อันนี้สำคัญเนี่ยพอสงโตได้เก่งได้ก็เพราะคนนี้ ขอบคุณอีกหลายๆท่านนะที่สนับสนุนช่วยเลี้ยงหมา ไม่เคยขอใครไม่เคยไปยืมใคร เลี้ยงเองหมดเองเนี่ยก็พระขึ้นมาเนี่ยแหละได้พระตรงเนี้ยนะ เปิดกรูขึ้นมาเจอก็เอาแล้วของเราทั้งนั้นใส่ไปให้ชม โชคดีนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยว ไม่ สวัสดีครับ